สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคดีเหมือนผีจับยัด 5 ราศีนี้เงินเข้าหลายทาง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 5 ราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงขึ้นนะคะ ชีวิตปังมากๆ การเงินดีขึ้น มีเกณฑ์ว่าเงินจะเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ก่อนอื่นเนทูบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน 5 ราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงชะตามีออร่าจับชีวิตปังมากๆ การเงินช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เงินทองเข้ามาจากหลากหลายช่องทางกันทีเดียว ว่าแต่จะเป็นคน 5 ราศีไหนบ้าง มาร่วมลุ้นกันได้ที่ในคลิปนี้เลยนะคะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก และราศีสุดท้ายคือท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ คนทั้ง5ราศีนี้เตรียมตัวเข้า สู่โชคลาภที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในเดือนเมษายนนี้แล้วค่ะ ดวงชะตาหลายๆคนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก การงาน และการเงิน โชคลาภ ชีวิต สุขภาพต่างๆ ขณะที่บางคนอาจจะประสบพบเจอปัญหาอุปสรรคเข้ามา เป็นบททดสอบชีวิต ซึ่งคนทั้ง5ราศีนี้อยู่ในข้อยกเว้นค่ะ เพราะว่าชีวิตช่วงนี้จะปังมากๆ ดวงการเงินจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาด้วยนะคะ โดยช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่ออร่าจับ ชีวิตปัง เงินทองเข้ามา หลากหลายช่องทาง ทรัพย์สินมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ชีวิตของคนทั้ง5ราศีดังที่กล่าวไปแล้ว มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม งานช่วงนี้กำลังเป็นไปได้สวย ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษ บางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง อำนาจบารมีล้นมือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนทั้ง5ราศีนี้ เมื่อรู้ว่าดวงปังแล้วก็ให้หมั่นขยันทำบุญ ทำทาน เพื่อให้มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวัง นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอย่างง่ายๆด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนเกิด 5 ราศีนี้ ที่ช่วงนี้มีเกณฑ์โชคดีเหมือนผีจับยัดให้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ